ง เนี่ยค่ะเหรียญเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเขาจะทำแผงมาแบบนี้ เหรียญสิบบาทปีสองห้าสามหนึ่งเพราะเป็นปีแรกที่ผลิตเหรียญใช่ไหมคะแล้วคนไม่นิยมใช้เหรียญคนถนัดที่ใช้แบงก์อยู่ เหรียญจึงไม่ได้รับความนิยมไม่ได้นำออกมาใช้จ่ายมากนัก เหรียญที่ผลิตออกมาแล้วจึงเหลืออยู่ในกรมเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานทางกรมเขาจึงทำเป็นแพ็กเกจออกมาแบบนี้ให้ ประชาชนเก็บไว้สะสม จำหน่ายในราคาเหรียญละไอแผงละสาม สามร้อยบาทสามร้อยบาทนี่ ครั้งแรกทำออกมาเป็นแผงสีฟ้าก็ได้รับความนิยมค่ะไม่พอกับความต้องการเขาก็จึงทำมาใหม่ ชุดที่สองค่ะแผงสีเขียวแผงสีเขียวนี่คือเป็นครั้งที่สองค่ะครั้งแรกจะเป็นแผงสีฟ้าแผงสีฟ้า สังเกตดูเหรียญง่ายๆเลยนะคะถ้าเหรียญที่ออกมาจากแผงสีฟ้านี่คือเหมือนเขา เหมือน เขาเอามาตกแต่งอะค่ะเหมือนพ่นทรายสีเขาจะไม่เหมือนกับเหรียญปี สามหนึ่งสีเขียวแผงเขียว ความแตกต่างเห็นชัดเจนแผงสีฟ้าน่ะสวยเหรียญสวยค่ะเหรียญ เหรียญสวยเหรียญเหมือน เหมือนพ่นทรายอ่ะ น่าจะเป็นพ่นทราย อันนี้นะคะคู่มือเนี่ยค่ะเก็บเหรียญ นักสะสมเนาะเก็บเหรียญที่ระลึกเขาก็จะประมาณอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีเก็บพร้อมกับคู่มือ ก็จะมีเหรียญกระสาบหมุนเวียนชนิดราคาสิบบาทพุทธศักราชสองห้าสามหนึ่งนะคะวันที่ประกาศออกใช้สามสิบเอ็ดกันยาเออสิบสามขออภัยสิบสามกันยาสองห้าสามหนึ่ง ค่ะ จำนวนการผลิต หกหมื่นสองร้อย เหรียญ โลหะสองสีที่เรียกกันว่าเหรียญสองสีสองสีก็คือแบบนี้ค่ะเขามีสีทองกับสีขาว ก็จะเรียกกันว่าเหรียญสองสีถ้าเป็นที่ระลึกที่เป็นวาระต่างๆก็เรียกสองสีที่ระลึกนะคะ สองสีค่ะสองสีหมายถึงเนี่ยค่ะมีสองสีข้างนอกข้างใน ค่ะน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมเส้นผ่าศูนย์กลาง ยี่สิบหก มม เฟืองสลับเรียบขอบนะคะ ชนิดราคาสิบบาท เนี่ยค่ะเขาก็มีรายละเอียดเห็นไหมคะ สิบเหรียญสิบบาทเป็นเหรียญกระสาบสกุลเงินบาทที่ใช้ในประเทศไทยด้านหน้าของเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังของเหรียญเป็นภาพ วัดอรุณราชวรารามวรวรมหาวิหารออกใช้เป็นสกุลเงิน หมุนเวียนครั้งแรกในปีพศสองห้าสามเอ็ดผลิตเป็น เหรียญกระสาบโลหะสองสีแทนการใช้ธนบัตรสิบบาท ที่ได้ยกเลิกไปแล้ว ชัดเจนใช่ไหมคะ ว่าเป็นเหรียญรุ่นนี้เขา ทำขึ้นมาแทน แบงค์ ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบงค์อันนี้ก็เนี่ยค่ะ เก็บแบบนี้เห็นไหมคะมีข้อมูลเนี่ย เก็บไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานดูแบบเนี้ยเนี่ยอ่าเหรียญรุ่นไหนผลิตยังไง ในรัชกาลที่เก้าถ้าเป็นนักสะสมนะคะ ก็ควรจะเก็บแบบนี้แต่ถ้าเก็บไว้ดูเฉยๆเก็บเป็นเหรียญเหรียญแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็ได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ และที่พี่นาบอกว่าเหรียญ หมุนเวียนที่ผ่านใช้มีน้อยกว่าก็แบบนี้แหละค่ะ เพราะเหรียญไม่ผ่านใช้จะอยู่เยอะมากแล้วก็ทำมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ คนก็จะเก็บไว้แบบนี้เลย จะไม่มีการเอาออกไปใช้ใช่ไหมคะ แล้วเหรียญที่ผ่านใช้อะที่เขาแลกมาใช้ คนก็ไม่นิยมใช้ เพราะว่าถ้าเป็นเหรียญคนจะคิดว่าด้อยค่าหรือน้อย ถ้าเป็นแบงค์น่ะเหมือนกับสิบบาทหรือเต็ม คือก็ในในราคาสิบบาทเท่ากัน ความรู้สึก ความคิดนะนะคะ แตกต่างกันความค่านิยมอะแบงก์กับเหรียญ เหรียญนี่เหมือนย่อยละเหมือนปลีก แบงค์นี่คือเต็ม ใหญ่ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนี้ค่ะ คนเลยไม่นิยมเอาใช้นะคะ จึงเป็นเหรียญที่ ไม่ผ่านใช้เยอะ ไม่ผ่านใช้เยอะกว่าผ่านใช้ นั่นเนี่ยค่ะ ที่มาของเหรียญสิบบาท ปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นแผงเขียวแบบนี้ สภาพแบบนี้นะคะ อยู่ในแผงนี้เป็นได้รับซื้อเหรียญละ ชุดเนี่ยค่ะหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ อย่างนี้เลยนะคะหนึ่งพันสองร้อยบาท สิบบาทนะคะ ขายได้หนึ่งพันสองร้อยนะคะ ถ้าใครมีนะคะ แบบนี้แผงเขียว แต่ถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้แบบนี้ตามสภาพค่ะ ตามสภาพนะคะ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานสึกอ่ะประมาณนี้ก็ห้าร้อยบาท ถ้าไม่ผ่านใช้สวยๆ แต่ถ้าเป็นเหรียญเปล่าๆมาแบบนี้ก็อาจจะได้หนึ่งพันบาท ถึงได้บอกเอ่อต้องดูสภาพนะคะหนึ่ง หนึ่งพันจากห้าร้อยอะค่ะ เริ่มต้นห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทตามสภาพค่ะ แต่ถ้าเป็นแผงมาแบบนี้อยู่ในแผงเลย รับไปเลยค่ะหนึ่งพัน สองร้อยบาทไม่ต้องดูสภาพค่ะ คือเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเหรียญสวยๆแบบนี้นะคะ